ตอนที่ 10 อาจารย์คนใหม่ คำพูดที่แสนหวานทำให้เจ้าหญิงเขินอายสุดๆ รีบนอนสักทีเถอะค่ะ เช้าแล้วเหรอ จริงสิ พอกลับมาถึงบ้านเราก็เขียนบันทึกเกี่ยวกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาทันทีเลยนี่นา เมื่อวานสุดยอดจริงๆ เราได้คุยกับจอมเวทแห่งหอคอยทมิฬด้วย จนถึงตอนนี้เรายังไม่หายตื่นเต้นเลย อ้าว อีโค ค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านคุณนนท์ วันนี้ฉันตื่นสายเหรอ ฉันรู้สึกสดชื่นกว่าทุกที ก็สายกว่าปกตินิดหน่อยนะคะ ปลุกฉันด้วยสิ ฉันปลุกไม่ได้หรอกค่ะ เพราะเมื่อวานท่านคุณนนท์นอนดึกมาก หน้าที่ของเด็กคือการนอนพักผ่อนนะคะ เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในการเติบโต การเจริญเติบโตสินะ พวกผู้หญิงชอบคนตัวสูงจริงๆสินะ นั่นสินะคะ ฉันแน่ใจว่ามีหลายคนที่ชอบคนตัวสูง แต่สำหรับฉันถ้าเป็นท่านคุณนนท์ไม่ว่าจะตัวเตี้ยหรือสูงฉันก็ชอบทั้งนั้นค่ะ ขอบคุณมากนะที่จริงฉันเองก็ชอบ ไม่สิฉันคงพูดมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะมันจะผิดต่อเจ้าหญิงมิลิก้า ท่านคุณนนท์ขี้โกงอ่ะ ประโยคนั้นผู้หญิงต้องเป็นคนพูดนะคะ วันนี้ฉันจะเอาการฝึกดาบตอนเช้าไปฝึกช่วงบ่ายแทนนะ ฉันจะเขียนบันทึกให้เสร็จก่อน เข้าใจแล้วค่ะ ดีละ การที่หอคอยทมิฬทำให้เราได้รู้ว่าเราจำเป็นต้องมีอาจารย์คนใหม่ที่สามารถชี้แนะเราได้จริงๆ จะเป็นใครนะ ผู้หญิงหรือเปล่า อาจารย์แบบไหนจะมาสอนเรานะ เขาจะมีตราแบบไหน ยังไม่มาอีกเหรอ ดูนี่สิอีโค พรุ่งนี้อาจารย์คนใหม่จะมาแล้วล่ะ ตายจริง ดีจังเลยนะคะ มันจะดีกับอีโคด้วยนะ ดีกับฉันเหรอคะ เพราะคนที่จะมาคือท่านเซอร์โอนลี่ที่อีโคอยากจะเจอไงล่ะ วันนั้นเขาไม่ได้อยู่ที่หอคอยทมิฬฉันก็เลยไม่ได้เจอ เอ๊ะ ท่านเซอร์โอนลี่จอมเวทหนุ่มรูปงามคนนั้นเหรอคะ เขาจะมาจริงๆเหรอคะ พรุ่งนี้ฉันจะต้องแต่งหน้าจัดเต็มหน่อยแล้ว อีโคจะเอาใบหน้าที่แสนงดงามให้คนอื่นนอกจากฉันดูเหรอ ฉันจะเป็นบ้าเพราะความหึงแน่ ขอโทษทีนะคะท่านคุณนนท์ฉันไม่มีเวลามาตบมุกหรอกค่ะ คงต้องไปทำเล็บสักหน่อย แล้วก็ต้องทำผมด้วย น้ำหนักก็ต้องลดเหมือนกัน ปึ้ง ขอตัวก่อนนะคะ ถูกอีโคทิ้งแบบนี้ก็รู้สึกปวดใจนิดๆเหมือนกันนะ วันต่อมา อ้าว คุณนนท์คุง เจ้าหญิงมิลิก้าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะครับ ฉันมาหาเธอไงล่ะ อาครับ อ้าว คุณนนท์คุงไม่ดีใจเหรอ เปล่าครับ ผมแค่ตกใจที่ได้เจอเจ้าหญิงโดยไม่ได้ตั้งตัว เพราะปกติผมจะต้องเตรียมใจก่อนทุกครั้ง พอได้เจออย่างกะทันหันก็เลยตกตะลึงในความงดงามของเจ้าหญิงจนพูดไม่ออกนะครับ ไหลไปเรื่อย จะบอกว่าเหมือนกบที่โดนงูจ้องจะได้หรือเปล่านะ เพราะผมตาบอดก็เลยไม่รู้ว่าการจ้องมันเป็นยังไง <laughs> เปลี่ยนน้ำหอมเหรอครับ กลิ่นหอมแบบผู้ใหญ่วิเศษจริงๆ เหมาะกับเจ้าหญิงมากครับ โธ่ เดิมทีฉันก็ไม่ได้ใช้น้ำหอมอยู่แล้ว เพราะเขาบอกว่าฉันยังเด็กเกินไป แต่ก็นะ คงเพราะฉันเปลี่ยนสบู่นั่นแหละ เอ้ย ดาริโอ เจ้าเด็กนี่โตไปมันจะเป็นเสือผู้หญิงแง่แง่เลย นั่นท่านคุนนกรียองนะ ยินดีต้อนรับสู่คฤหาสน์ของพวกเรา ผมคุนนกียองครับ แกเองเหรอคุนนกียอง ฉันเซอร์โอลลี่ ลุงรอนดิมอนบอกว่ามีเด็กน่าสนใจที่อยากให้ฉันมาเจอ ถ้าแกไม่น่าสนใจอย่างที่เขาว่าเป็นอันจบโอเคนะ คุณคือเซอร์โอลลี่คนนั้น สุดยอด เขาน่าจะอายุประมาณ 35 ปี แก่กว่าอาจารย์เจนนี่ประมาณ 2-3 ปี แต่เขาสามารถใช้เวทได้เชี่ยวชาญยิ่งกว่าจอมเวทในหอคอยทุกคนที่เราเจอในวันนั้นซะอีก เรารับรู้ได้จากพลังเวทของเขา มันเหมือนกับน้ำผึ้งที่ทั้งหนืดและเข้มข้น เป็นคนละอย่างกับพลังเวทของหัวหน้าบลูชีส เราอยากได้คนคนนี้เป็นอาจารย์ เฮ้ย เรียกฉันว่าท่าน แล้วฉันก็เกลียดเด็กสุดๆ ถ้าแกร้องไห้หรือโวยวาย ฉันจะกลับทันที อย่าลืมว่าฉันไม่ได้มาที่นี่ด้วยความสมัครใจ อย่างนี้นี่เองหรือก็คือ ท่านมาเพราะถูกผูกมัดด้วยลำดับชั้นทางสังคมสินะครับ ว่าแล้วเชียวว่าต้องมีเรื่องแบบนี้ ลำดับชั้นเหรอ แล้วก็ช่างเถอะ ส่วนท่านคืออัศวินที่ผมมีวาสนาได้พบในพระราชวังเมื่อวันก่อนสินะครับ ครับ วันนั้นผมทำงานที่นั่นพอดี ผมดาริโอแซนสมาชิก ภาคีอัศวินหน่วยที่3ครับ ถ้าอย่างนั้นทุกท่านช่วยตามผมมาที่เรือนแยกด้วยนะครับ ผมอาศัยอยู่ที่นั่นครับ ว่าแต่จริงหรือเปล่าครับที่ท่านเซอร์โอลลี่เป็นจอมเวทที่มีรูปโฉมงดงาม เพราะผมมองไม่เห็นก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องนั้นจริงหรือเปล่า หอ ก็ต้องหล่ออยู่แล้วสิ เฮ้ สุดยอดเลยนะครับ นี่แกพยายามจะล้อเลียนฉันหรือไง เปล่านี่ครับ ท่านมีปัญหาอะไรเหรอครับ เป็นเด็กที่พิลึกชะมัด แล้วทำไมเจ้าหญิงถึงมาด้วยล่ะครับ มาเพื่อเป็นเหตุผลในการยืมตัวจอมเวทหลวงนะสิคะ ในทางการก็คือท่านดาริโอกับท่านเซอร์โอลลี่มาเป็นคนคุ้มกันฉันในการเดินทางมาที่บ้านตระกูลกรียองค่ะ อย่างนี้นี่เองทำแบบนี้ได้ด้วยสินะครับ มันอาจจะดูฝืนไปบ้าง ฉันเองก็ไม่รู้เรื่องนี้อย่างละเอียด แต่ว่าการเบิกตัวจอมเวทหลวงออกมาจากวังจำเป็นต้องมีเหตุผลที่เหมาะสมค่ะ แปลว่าเจ้าหญิงพาท่านเซอร์โอลี่มาที่นี่เพื่อผมสินะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับเจ้าหญิง ไม่ใช่หรอก ฉันก็ได้ประโยชน์ด้วย เพราะฉันเองก็อยากเจอคุณนนคุงเหมือนกัน ผมด้วยครับเจ้าหญิงที่น่ารักของผม เฮ้ย พอสักที ฉันก็นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะเฟ้ย ฉันไม่อยากนั่งดูเด็กสองคนจีบกันหรอกนะ ให้ตายสิ คงเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดแล้วใช่ไหม งั้นมาคุยเรื่องเวทมนต์แสนสนุกกับพี่ชายคนนี้ดีกว่า เนอะไอ้หนู ครับ ขอรบกวนด้วยนะครับ เจ้าเซออน ดูจากสีหน้าคงกำลังเย้ยหยันเขาอยู่สินะ ถึงตอนนี้คงไม่ต้องพูดถึงเรื่องพื้นฐานกันแล้วเนอะ ข้ามไปคุยเรื่องเทคนิคและการใช้งานจริงเลยดีกว่า แกประสานคุณสมบัติเวทได้กี่ชั้นล่ะ 31 ชั้นครับ หอ ถ้าฝืนหน่อยก็น่าจะทำได้ถึง 32 ชั้น แต่ก็จะมีล้มเหลวบ้างครับ ไม่เลวเลยนี่นา เยอะกว่าที่คิดไว้ซะอีก แต่ก็นะ ฉันทำได้ 50 ชั้น 50 ซ้อนมาขนาดนั้นได้ยังไงกันครับ ฉันอยากจะเป็นฝ่ายถามแกมากกว่า ว่าผ่านขั้น 30 ไม่สิ ขั้น 20 มาได้ยังไง แค่เรียนรู้ด้วยตัวเองผ่านขั้นนั้นมาไม่ได้หรอก อาจารย์ของแกยังทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ผมเอาเวทมาซ้อนกันนะครับ ตอนนี้ซ้อนกันสองตา ถือเป็นเรื่องพื้นฐานไปแล้ว แปลว่าแกมาถึงขั้นนี้ได้ด้วยการเรียนรู้เองเหรอ ไม่ธรรมดาเลยนี่ เฮ้ยเฮ้ย เอาจริงเหรอเนี่ย ตอนที่ได้ยินเจ้าพวกนั้นพูดกัน เราก็คิดว่าเป็นแค่การพูดเกินจริง แต่ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงได้ตื่นเต้นกันขนาดนั้น เจ้าเด็กนี่เป็นอัจฉริยะของจริง 50 เลยเหรอ คนที่สอนเวทมนต์ให้แกคือเจนนี่โครสสินะ ครับ รู้จักเธอด้วยเหรอครับ เปล่า แค่รู้จักจากข้อมูลที่ได้ยินมาน่ะ แต่ฉันคิดว่าเธอเป็นอาจารย์สอนมือใหม่ที่ไม่เลวเลย ถึงฉันที่ทำได้ตั้งแต่แรกจะไม่เข้าใจความลำบากของพวกมือใหม่ก็เถอะ เอาล่ะ พอเข้าใจระดับฝีมือของแกคร่าวๆแล้ว ต่อไปก็แสดงให้เห็นหน่อย ก่อนอื่นช่วยสอนวิธีทำ50 ชั้นให้ผมหน่อยสิครับ ไม่ได้หรอก สอนคนที่ทำไม่ได้ไปก็เปล่าประโยชน์ ฉันไม่อยากเสียเวลาเปล่า พิสูจน์ให้ฉันเห็นก่อนว่าแกมีฝีมือพอแล้วค่อยมา ยอยกปอปั้นฉัน แล้วอ้อนวอนให้ฉันช่วยสอนให้ ไม่เห็นต้องทำถึงขนาดนั้นเลย แสดงให้ผมดูทีเถอะครับอาจารย์เซอร์โอลลี่ สุดเท่ ผมอยากจะเห็นความยอดเยี่ยมของอาจารย์ของตัวเอง รวมไปถึงความใจดี ความใจกว้างและเสน่ห์อันล้นเหลือ แล้วก็อยากเห็นด้านเหงาๆของอาจารย์ที่นานๆครั้งจะแสดงออกมาด้วยครับ ทันทีเลยเหรอ ถึงผมจะมองไม่เห็นก็เถอะ
ที่จริงฉันมีเรื่องอยากจะพูดอีกเยอะ แต่ก็คงพูดไม่จบง่ายๆ ก่อนอื่นเลย อย่ามาเรียกฉันว่าอาจารย์ ฉันยังไม่ได้ยอมรับแก สำหรับฝีมือของฉัน ฉันจะแสดงให้เห็นสักหน่อยก็ได้ในฐานะการทดสอบน่ะนะ ตราของฉันคือตราดินระดับ3ดาว แม้ดินจะเป็นธาตุพื้นๆแต่มันก็มีความลึกล้ำของมันอยู่ ไม่สิ ไม่ต้องสนใจหรอก เห็นว่าแกสร้างเตียงจากน้ำได้สินะ เอามันออกมาทีฉันจะงีบสักหน่อย ระหว่างที่ฉันนอนทำลายกำแพงนี้ให้ได้ นี่คือการทดสอบของแก ถ้าทำไม่ได้ก็จบกันแค่นี้ จะไม่มีโอกาสที่สองอีก แต่ก็นะ ถ้าเป็นแกแล้วก็ คงจะผ่านได้นั่นแหละ โห ความนุ่มนี่มันอะไรกัน ความเหนื่อยล้าในร่างกายค่อยๆหายไป ราวกับว่าได้กระโจนลงไปในก้อนขนนกที่ทำจากน้ำ ทั้งที่เป็นน้ำแต่พอเราได้สัมผัสกลับไม่รู้สึกเปียก อึก จำลองความรู้สึกอุ่นสบายในฤดูหนาวด้วยสินะ เราต้องให้พวกที่หอคอยเรียนเวทนี้ให้ได้เลย
ก๊อกก๊อก นี่คือเวทมนตร์ที่ใช้เป็นบททดสอบ กำแพงดินที่แข็งจนน่ากลัวผิวสัมผัสก็เรียบลื่น วัตถุดิบที่ใช้สร้างคงเป็นดินที่แห้งสนิทสินะ อย่างนี้นี่เอง ดูเผินๆจะคิดว่าเป็นแค่ง่ายๆ แต่การอัดแน่นของพลังเวทในกำแพงมันสูงอย่างไม่น่าเชื่อ ทำให้ความแข็งแรงและทนทานของมันอยู่ในระดับที่สุดยอด เวทมนตร์ก็คือตราเวท และตราเวทก็คือวงจรเวทมนตร์ วงจรเวทมนตร์ที่เขียนขึ้นมาด้วยพลังเวทและถูกปล่อยออกมาเป็นรูปร่างก็คือเวทมนตร์ เมื่อนำวงจรเวทต่างๆ ไปปรับเปลี่ยนผู้ใช้เวทก็จะสามารถสร้างเวทใหม่ๆได้มากมาย วงจรเวทจึงพื้นฐานของแต่ละเวทมนตร์ จำนวนการผสานคุณสมบัติหรือเรียกอีกอย่างว่าแกนของเวทมนตร์คือจำนวนครั้งที่แยกตราเวทพื้นฐานและประกอบมันขึ้นมาใหม่ ตัวเลขนี้จะแสดงถึงความลึกล้ำของเวทเฉพาะตัวหรือระดับของเวทมนตร์นั่นเอง กลหลอกเด็กของอาจารย์เจนนี่ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน แต่ว่าเราใช้การซ้อนตราเวทสองชั้นแบบเฉียดๆถึงจะสามารถข้ามชั้นที่ 20 มาได้ เพราะงั้นตีความว่าอาโอริของเราเป็นการใช้เวทติดๆกันสองครั้งจะใกล้เคียงกว่า กำแพงดินนี้น่าจะเป็นผลลัพธ์จากการผสานคุณสมบัติเวทมากกว่า 40 ชั้นไม่ผิดแน่ สุดยอดเลย ทำยังไงถึงผสานได้มากขนาดนี้นะ มาคุยกันดีกว่าครับเจ้าหญิงมิล่า เอ๊ะ คุยระหว่างทดสอบจะดีเหรอ เดี๋ยวค่อยทำครับ ดูเหมือนท่านเซอร์โอนลี่จะเหนื่อย แค่ไปแตะเบาๆก็น่าจะทำลายได้ง่ายๆแล้วล่ะครับ
อ๋อ โอ้ แย่ละ เผลอหลับสนิทไปซะได้
อ้าตื่นแล้วเหรอครับ หลับสบายดีหรือเปล่าครับ
หมอนี่หลับได้ยังไงเนี่ย โอ้ไอ้หนูดูสบายใจจังนะ ถอดใจในการทำลายกำแพงแล้วหรือไง
อ่ะ ให้ผมทำลายได้แล้วสินะครับ
หอเออ ลงมือได้เลย ถ้าทำได้น่ะนะ
นี่ค่ะชาแสนอร่อย อาลูฟองชำระล้าง
ฮึ
นั่นมัน เวทมนต์ที่จะสร้างฟองมาชำระล้างคราบสกปรกที่บางครั้งก็ถูกเอามาใช้ในการซักผ้านี่นา
เข้าใจเป้าหมายของการทดสอบแล้วสินะ
มันเป็นกำแพงดินที่จะเปราะลงเมื่อดูดซับน้ำเข้าไปในระดับหนึ่ง เหมือนกับขนมปังแข็งๆที่มีไว้หักฟันของคนกินผมเข้าใจได้ในทันทีเลยครับ
ขนมปังแข็งๆมันไม่ได้มีไว้หักฟันคนกินแต่นอกเหนือจากนั้นเข้าใจได้ถูกต้อง แต่ทำไมถึงใช้อาลูปไม่ใช้อาโอริเวทมนต์ที่แกถนัด ฉันนึกว่าแกจะใช้เวทนั้นทำลายกำแพงซะอีก หากจะใช้น้ำในการทำลายกำแพง เจ้าเด็กนี่จะต้องรีดเร้นพลังเวทเกือบทั้งหมดที่มีออกมาใช้ หากทำตามวิธีปกตินี่จะถือเป็นการทดสอบที่หนักหนาทีเดียว
เพราะผมคิดว่าทำแบบนี้มันจะง่ายกว่านะครับ
ฟองแต่ละเม็ดจะซึมเข้าไปในกำแพงดินแล้วค่อยๆดึงเศษดินออกมาทีละนิด อย่างนี้นี่เองมันมองว่ากำแพงดินเป็นคราบสกปรกที่ต้องชำระล้างสินะ ง่ายสินะแบบนี้ก็ดี ฉันเองก็ไม่ชอบวิธีไร้สมองอย่างการใช้กำลังเข้าว่าเหมือนกัน เลือกวิธีที่ฉลาดแบบนี้ก็ดีแล้ว ในแต่ละสถานการณ์จะมีเวทมนต์ที่เหมาะสมกับการใช้งานเสมอ จอมเวทคือผู้ที่จะวิเคราะห์และเลือกใช้มันได้อย่างถูกต้อง การแสดงพลังเพื่อโอ้อวดโดยไม่จำเป็น ให้พวกโง่ที่มีตราไฟมันทำไปเถอะ
งั้นก็แปลว่าผมสอบผ่านสินะครับ
สำเร็จ เดี๋ยวก่อนสิเว้ย ฉันยังไม่ได้ยอมรับแก
แต่อีกเดี๋ยวก็จะรับแล้วใช่ไหมล่ะครับ ผมผ่านการทดสอบด้วยวิธีที่ฉลาดทั้งที เลิกดื้อด้านได้แล้วละมั้ง
ชิ ช่วยไม่ได้ คุนนจากวันนี้ไปแกจะเป็นลูกศิษย์ของฉันจงดีใจซะเถอะ วันนี้แกต้องเป็นเด็กที่โชคดีที่สุดในโลกไม่ผิดแน่ เพราะแกจะได้ฉันคนนี้เป็นอาจารย์
ที่สุดในโลกจริงๆนั่นแหละครับ ได้อาจารย์แถมยังมีเจ้าหญิงมิลิก้าอยู่เคียงข้าง ขืนขออะไรมากกว่านี้คงถูกฟ้าลงโทษแน่ โถคุณนนท์คุงนี่ละก็
แน่นอนว่าอาจารย์ต้องสำคัญกว่าคู่หมั้นนะ
ฮะ
เมื่อคุนนท์เป็นลูกศิษย์ของฉัน สักวันเขาก็ต้องไปเรียนที่โรงเรียนเวทมนต์ ก่อนหน้านั้นมีเรื่องที่จะต้องทำเยอะ มีเรื่องที่ต้องสอนนับไม่ถ้วน และฉันก็จะให้เขาช่วยในการทดลองด้วย แล้วเธอจะทำยังไงล่ะ ที่จะพูดก็คือแฟนของเธอพยายามอย่างสุดชีวิตทั้งทีจะนั่งดูอยู่เฉยๆหรอ มีสิ่งที่เธอควรจะทำอยู่ไม่ใช่หรือไง เขาเป็นถึงลูกศิษย์ของฉันเลยนะ จากนี้ไปคุนนท์จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดแน่นอน เขาจะกลายเป็นที่จับตามองและสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ได้มากมาย อาจจะได้รับการอวยยศด้วยสิ แล้วเขาจะเป็นแฟนของเธอไปได้ถึงเมื่อไหร่ ถึงจะไม่เท่าฉันแต่สาวๆจะต้องแย่งกันจีบเขาแน่ เข้าใจฉันพยายามจะบอกหรือยังล่ะ คุณเจ้าหญิงลำดับที่ 9
ถูกอย่างที่เขาพูด เขาพูดถูกจนรู้สึกสิ้นหวังเลย สถานะในวังของเราอยู่ในลำดับที่อ่อนแอ ถ้าพี่สาวของเราเกิดอยากได้คุนนคุงขึ้นมาแล้วก็ คงถูกแย่งไปง่ายๆโดยที่ไม่ได้ขัดขืนแน่นอน ในขณะที่คุนนคุงพัฒนาตัวเองจนได้เป็นลูกศิษย์ของจอมเวทหลวง เรากลับเป็นแค่เจ้าหญิงลำดับที่ 9ที่ไม่มีอะไรพิเศษ ที่ไม่มีแม้แต่คนคุ้มกันตอนไปโรงเรียน อย่างนี้เอง เราไม่คู่ควรกับคุนนคุงอีกต่อไปแล้ว
อาจารย์อย่ารังแกเจ้าหญิงสิครับ อะ ไม่ได้แกล้งสักหน่อย ฉันช่วยสนับสนุนเธอด้วยซ้ำไป เพราะพวกแกดูเหมาะสมกันดี
ถึงจะพูดแบบนั้น แต่จริงๆแล้วอาจารย์ชอบรังแกเด็กผู้หญิงใช่ไหมล่ะครับ อาจารย์ดูเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วด้วย
ฮะ
อาจารย์เป็นพวกที่กว่าจะรู้ตัวก็สายเกินไปใช่ไหมล่ะครับ เพราะปากไม่ตรงกับใจ แล้วก็มักจะใจร้ายกับผู้หญิงที่ตัวเองชอบ เพราะแสดงความอ่อนโยนไม่เก่ง ก็เลยเสียเธอให้คนอื่นไปสินะครับ
แอบถูกเหมือนกันนะเนี่ย
การมาพบครั้งแรกของเซอร์โอลลี่เป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงโลกในอนาคต มันเป็นจุดเปลี่ยนของคุนน มันช่วยให้เซอร์โอลลี่ก้าวหน้าขึ้น แล้วก็ ฉันก็จะพยายามด้วย
ยังช่วยจุดไฟในใจของเจ้าหญิงมิลิก้าฮิวเกียให้ลุกโชนด้วย